นี้เราออกมาจากลิฟต์แล้วนะคะ เดี๋ยวจำไว้ก่อน บาร์บีคิวพลาซ่า
ไม่
นี่
แม่ด้วย
พี่ลิน
นี่แม่บ้านค่ะแม่บ้านแม่บ้าน
โอ้ยน่ารักมากโอ้โหนี่
แม่บ้านน่ารักมากเจอที่ขอถ่ายเลยค่ะแม่บ้านจ๋าเอาเลยค่ะถ่ายให้
โอ้โห
ถ่ายให้น้อง
น่ารักมาก เห็นพี่ลินถือ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เห็นพี่ลินถือป้ายเห็นพี่ลินถือป้ายมานะคะ
แม่โผล่หน้ามา แม่โผล่หน้าตรงนี้หน่อยจะไม่เห็น
แฟนคลับของลูกไลอันเนี่ย
พี่ยามถ่ายได้นะคะเอากล้องมา
มีทุกที่ทุกถิ่นนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหน
พี่ยามด้วย โอ้ยน่ารักหล่อมากหล่อมาก
รอแข่งกันทีเดียว
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวพี่ให้รูปเดี๋ยวให้รูปน้อง
เอามีรูปให้อีกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือพี่ลินของเราค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูน้อง เดี๋ยวน้องมีมาเล่นนะออกลงไปดูกันนะคะ นี่มีพร้อมลายเซ็นด้วยนะคะ
เมื่อวานขำนะปลาไหลสดมีพี่ลินเขาจะถือคนที่ถือมาลัยพลุงพลัง เนี่ยถือมาเนี่ยก็จะหุบอย่างนี้นะ
ว่องไวมาก
พอมาถึง น่ารักอ่ะเนี่ยแม่ลินของเรานะ
ค่ะโอ้ยแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอ แดดยังร้อนอยู่เลยเนาะหาอะไรทานก่อนมากับใครอ่ะ
พออ๋อเกรดสี่เกรดสี่นะคะ ฟูจิใกล้ๆกับฟูจิสวัสดีค่ะสวัสดี
คุณแหม่ม สวัสดีค่ะป้าตามหนูมานานแล้วแต่ป้า
อ๋
จ้า
โทรไม่
อ
จ้าแม่สวัสดีค่ะ
เป็นสวัสดีค่ะตามคุณมานานแล้วแต่ว่า
มาเร็วจ้าจ้า
โอ้ยน่า
โทร
ใช่
รัก
อะไรไม่เป็นเลย
ใช่ อ๋อเหรอไม่เป็นไรมาเจอหนูหน้างานมาซื้ออะไรหน้างานได้หมดเลย
แม่อะไรล่ะเนี่ย
นะคะ
แม่สมศรี
เออ
แม่สมศร
อ๋อสมศีรีอยู่จังหวัดอะไรคะกรุงเทพกทมี
นี่แม่สมศร
เนี่ยค่ะ
ดูน้องหลายครั้งยังคะ
อุ้ยดูนานมาก
อ๋อค่ะค่ะ
แต่มาที่เนี่ยสองครั้งแล้วนี่ครั้งที่สาม
อ๋อสองใช่ใช่น้องมาหลายครั้งแล้ว
แม่อยู่แถวไหนอะ
อยู่เนี่ยค่ะตรง
อยู่แถวนี้เลยโอ้ยตรงสุขสวัสดิ์ไม่ไกลมาโอ้มีโอกาสได้ดูโอ้ร้อนเนาะ
สุขสวัสดิ์เนี่ยค่ะ ค่ะ อุ้ยสวยอ่ะสวยกว่าตัวในโทรทัศน์อีกหนู
โอ้ ยขอบคุณโอ้โหเดี๋ยวก็ให้สัก 20
ในกิฟต์ อุ้ย อุ้ยขนลุก
โอ้ยคนลุกเป็นอะไรไหม
ค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นโอ้เดี๋ยวได้เจอน้องไลอัน
เดี๋ยวซื้อไอ้เนี่ยอยากได้ปฏิทินนะคะตั้งโต๊ะ
ปฏิทิน ตั้งโต๊ะใช่ไหมถ้างั้นน่ะเดี๋ยวไปหาน้าปากับป้านก ดูว่ามีติดมาไหมเนาะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ตรงนี้นะคะ
เพราะติด ทำอะไรไม่เป็นเลย
โอ้ทำอะไรไม่เป็นเอาใจมาอย่างเดียวเอาตัวเอาใจ
เอาใจมารักเขา
อะไรเขา <laughs> เอาตัวกับใจมาอย่างเดียว
รักเขา ค่ะ
ลานกิจกรรมเปิด 16 นาฬิกาตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ <laughs> เท่ากับว่าตอนนี้เพิ่งจะ บ่าย 2 โมงกว่า
จำได้
สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ ขอบคุณค่ะตอนนี้ยังโอ้โหยังไม่ 3 โมงเย็นเลย ไปจองไว้แล้ว โอ้ยแม่ๆเรา ตอนนี้ 14:53 น.ค่ะ ลานกิจกรรมเปิด 16 เพราะฉะนั้นเท่ากับลานกิจกรรมตอนนี้ยังไม่เปิดแต่ถามว่าแม่ๆเราไปแล้วไหมไปแล้ว <laughs> ไปจองกันแล้วเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวเราเดินเข้างานกันค่ะ ตอนนี้เหมือนลานกิจกรรมยังไม่เปิดร้านอาหารอะไรก็ยังไม่ได้เปิด เลยค่ะ มีละ1 ล้าน2 ล้านน่าจะขายดีมากไอเนี่ยมาก่อนเนี่ยขายดีเลยล่ะ <laughs>
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขายเดี๋ยวก็คงมา
ยังไม่ได้ขายรับรองแม่ไรอันเนี่ย
แน่นอนทุกปี
ช็อปเก่งมากทุกปีทุกปี <laughs> โอ้โห
ปี
เป็นจุดเดิมที่ลูกไรอันนี่ เป็นสัญลักษณ์ของ
ถือว่าดูนะ
งานวัดค่ะสัญลักษณ์ของงานวัดนะคะ เทศกาลเที่ยวงานวัดก็ บริเวณนี้เลยค่ะโอ้โหบรรยากาศดี อยู่ริมน้ำค่ะอยู่ริมน้ำ Terminal มีปีหนึ่งเนาะไม่รู้ปีที่แล้วหรือปีไหนเพราะมันมาหลายปีแล้วพอลูกไรอันแสดงเสร็จจบ ช็อตสุดท้ายฝนกระหน่ำลงมาเลยค่ะ อยู่ริมน้ำเลยนะคะบรรยากาศดีค่ะโอ้มีกระจกกั้นด้วยมีเหล็กกั้นแล้วก็มีกระจกกั้นอีกร่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดกลางคืนเนี่ยต้องสวยงามมากๆแน่ๆเลยค่ะเพราะว่า เขาจัดลานไว้ข้างล่างด้วยนะคะเนี่ย เป็นท่าเรือไหมคะเนี่ยเป็นท่าเรือไหม แล้วเขาก็จัดไฟเอาไว้สวยเลย เดี๋ยวพอกลางคืนเนี่ยต้องสวยแน่เลยค่ะ โอ้โหโต๊ะดีงามพระรามแปดมาก <laughs> โอ้โห แม่จองเก้าอี้กันแล้วเรียบร้อยค่ะไม่น่าจะมีเหลือแล้วนะคะเก้าอี้ มีกล้วย <laughs> มีกล้วยมีขนม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวรอลูกไรอันนะคะ 18 นาฬิกาเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ โดยรวมให้ชมเรื่อยๆนะคะตอนนี้ลานกิจกรรมยังไม่มีอะไรแล้วร้อนค่ะร้อน
ไปเลยไปจองกันเลย ร่มวางไว้แล้ว
เพราะว่าเป็นลานกว้างลานโล่งเลยนะคะ
น้องปลาน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน น้ำชาสิ น้องน้ำชาน่ารักมาก
นี่ค่ะ โอ้โฮ น่ารักมาก
ทำไหวดูลูก
ไปเลยค่ะ ขายดีค่ะ มาเลยค่ะ มาเยอะๆเลยค่ะ